insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ก้างติดคอพรรคเล็ก แม้การโหวตญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกประยุทธ์และรัฐมนตรีสิบคนจะผ่านไปได้ แต่ก็ทิ้งร่องรอยบาดแผลให้ถูกฝ่ายค้านโรยเกลือให้เจ็บแสบ และจะถูกนำไปชำแหละในเวทีการหาเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอน หนึ่งในปมเงื่อนสำคัญที่จะถูกคิดบัญชี กลับไม่ใช่ปัญหาการบริหารงานล้มเหลว การใช้อำนาจช่อฉนที่พูดกันสี่วันสี่คืน แต่เป็นเรื่องที่ผู้กองธรรมนัส พรหมเผ่าโยนระเบิดเรื่องการรับเงินของพรรคเล็กจากคนในรัฐบาล แล้วเกิดลายหลุดออกมาประจานให้อับอายขายหน้า ซึ่งกำลังสั่นสะเทือนสถานะของคนรับเงินและคนให้อยู่ในขณะนี้ เปรียบเสมือนก้างติดคอโดยไม่คาดคิด เรื่องนี้ถึงปปช.และกกต.แน่นอน โทษร้ายแรงถึงขั้นติดคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พ่วงคดีผิดจริยธรรมร้ายแรงซ้ำเติมเข้าไปอีก แถมอาจถึงขั้นถูกยุบพรรค ขณะนี้มือเพชฌฆาตมีการตรวจสอบอย่างสมชัยศรีสุทธิยากร และวีระสมความคิดกำลังทำงานอย่างขมีขมัน รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นต่อองค์กรทั้งสอง เงิน หนึ่งแสน บาทที่สสพรรคเล็กเซ็นชื่อไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าได้รับเงินเข้าบัญชีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคาร ชาวบ้านเกิดความอิจฉา ตั้งคำถามด้วยความสงสัย หนึ่ง เงินที่ได้เป็นค่าอะไร ใครรับเงินไปบ้าง ใครเป็นคนจ่าย เอาเงินมาจากไหน มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรบ้าง และจะเป็นการถูกครอบงำได้หรือไม่ ต้องไม่ลืมว่า ปปช.ออกประกาศหลักเกณฑ์ห้ามเจ้าหน้าที่รับเงิน หรือรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาท ใครฝ่าฝืนย่อมถือเป็นความผิดและต้องรับโทษตามกฎหมาย ดังนั้นคนที่รับเงินที่อ้างว่าเงินยืมจะต้องระมัดระวังคำพูด ต้องซักซ้อมพูดให้เหมือนกัน ทั้งคนให้และคนรับที่มีนับสิบคน ถ้าพูดไปคนละทางสองทาง อาจจะซวย อาจให้การเท็จนับแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การเมืองสารวนวุ่นวาย ส่วนหนึ่งเกิดมาจากสสประเภทบัตรใบเดียว เลือกสองเบอร์ บัตรเขย่ง จนบัตรนี้ก็ยุ่งเหยิงเรื่องบัตรสองใบ ต้องการให้หารด้วย ห้าร้อย ไม่เอา หนึ่งร้อย หาร รัฐบาลชุดนี้ รัฐสภาชุดนี้ เอาเป็นสาระไม่ได้รัฐธรรมนูญไม่ได้รับการแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตย ร่วมมือกันปล่อยให้การสืบทอดอำนาจเผด็จการคสช.ดำเนินการไปเรื่อยๆหรือไม่ คนที่ออกมาชุมนุมเรียกร้อง ต่างโดนปราบปราม จับกุม ตั้งข้อหาติดคุกติดตารางกันเป็นแถว การตรวจสอบรับผลประโยชน์ กรณีลายหลุดจึงเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างยิ่ง ทางกกต.และปปช.จะผ่าตัดเอาก้างที่ตำคอติดหลอดลมออกมาด้วย กลวิธีเทคนิคแบบไหนอย่างไร ผลผ่าบวกหรือลบจะเป็นตำนานหรือโจษจันที่พูดกันไม่จบไม่สิ้น อยากรู้จริงๆ จุดจบจะเป็นเช่นไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ